มาแล้วมาแล้วไปดูเป็นเล่นสเก็ตน้ำแข็งฮั่นสเก็ตน้ำแข็งในทะเลไปเร็วๆเอาแต่เอาว่าขนาดนั้นฮะเมืองทั่วเมืองทั่วประเทศอะเล่นนัน ice skating กันหมดเลยอะเดินไปตรงไหนทุกคนก็เล่นกันหมดเลยน่ะในทะเลอ่ะทะเลที่เป็นกึ่งทะเลกับทะเลสาบโอ้เนี่ยนั่งฮันเนอร์ <laughs> นั่นน่ะไปเล่นบุละโอ้ <laughs> มันมึนขนาดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้คือทุกคนลงมาเล่นในแม่ไอ้แม่น้ำอะทะเลทะเลสาบหมดละฮะมันเป็นลานสเก็ตอันกว้างใหญ่จากธรรมชาติเลยอะ <laughs> ม่วนก่ออย่างไหนแบงหน้าอันนะ <laughs> ทุกมุมเลยอะทุกมุมของเมืองตระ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 ห้องน้องมาห้องน้องมาห้องน้องมาหาแม่เฮ้ยระวังระวังตกไปเนอะผ่านผ่านตันมานี่ตันว้าวจะลงละรอแม่ด้วยนะคะ <laughs> มื่นก่อนนะไปแล้วเอ็มอันนัด <laughs> เดินดีๆมื่นขนาดเนี่ยอันนี้มื่นขนาดเลยว้าวปังกระดังแต่นะฮะเอ็มเอ็มเอ็มรอแม่ด้วยเอ็มไปเอ็มไปเลยค่ะ
Wow.
ไม่เอา
Mag ik kaas hebben?
ต้องไปซื้ออ่ะลูก
Kaarten.
มาทางนี้ค่ะ
Maar allemaal snel snel moeten lopen.
ว้าว
Wacht bij drukke mensen.
ต้องไปเอาสเลมาแล้วลูกโอ
Let's go.
้ ฮะเออ ม่วนดีนะเนี่ย ได้แหมอารมณ์นึงเนาะ นั่นนั่นนอนที่ฮะแล้วเฮ้ยลูกคอย <laughs> มันลุกไปไหนสักตีแล้วเฮ้ยคนเนี่ย